ครั้งแรก หนุ่มอนุวัตเปิดใจเล่าชีวิตรักวีรกรรมจับแฟนนอกใจ เทคนิคแพรวพราวมาก นับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลคุณภาพของวงการข่าวเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มอนุวัตเฟื่องทองแดงเมื่อได้มาเป็นแขก ในรายการ Club Friday Show ผลิตโดยเช้ง 2561 เจ้าตัวก็พร้อมเปิดเรื่องราวในชีวิตแบบทุกซอกทุกมุม เป็นคนที่เกลียดอาชีพนักข่าว ไม่อยากเป็นนักข่าว แต่ก็มีคำคำหนึ่งเหมือนเป็นคำบูลลี่ขอร้องนะอย่าออกจอ เพราะดูจากสภาพตอนนั้นไม่เสพก็ค้ามีคนหนึ่ง ที่เราเข้าไปลาเขาเสียงซีเรียสมาก แต่หน้ายิ้มนะอย่าออกทีวีนะ ในเรื่องของความรักอนุวัตจัดให้หรือเปล่าเอ่ย อนุวัตไม่ค่อยจัดครับ ได้ยินว่ามีกติกาว่าจะไม่ยุ่งกับใครในวงการข่าวด้วยกัน ดำแดดไทยบ้านไม่เสพก็ค้าแบบนี้ใครจะเอาครับพี่ แยมทปานีไง โอ้ย ตายแล้วแยมเป็นเพื่อนกันจนคนถามว่าคู่จิ้น หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็หันมามองหน้ากันแยมตั้งแต่วันที่เห็นกางเกงในเธอผมคิดว่าผมกับแยมไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกเชื่อเถอะ พอเราไม่มีเวลาแบบนี้เคยมีแบบโดนเขานอกใจ ประจำครับเป็นแฟนนักข่าวคือต้องทำใจครับ เพราะนักข่าวช่างสังเกตนะด้วยความที่เราอยากจะจับอะไรบางอย่างในความรู้สึกของเราที่เราจับได้เขาก็นอนไปเราก็หยิบโทรศัพท์มือถือเอาเข้าไปในห้องน้ำสิ่งที่เจอคือเขาแอบไปมีอะไรกับคนนี้แอบไม่มีอะไรกับแฟนเก่าคุยนัดกันที่ไหนเราก็หยิบโทรศัพท์มือถือเราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน เพื่อที่จะบอกเขาได้ ว่าเราจับเขาได้และทุกคนรู้วันนี้หมด แต่ในขณะที่เราไม่มีเวลาให้เขาแต่เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรามีเวลาปั๊บเขาต้องอยู่ตรงนั้น ใช่ครับ คือเราขี้ลืม เป็นคนขี้ลืมมากครับ เขาไปรอที่เสม็ดแล้ว เราก็ทำงานแล้ว เขาก็ไลน์มาว่าตอนนี้อยู่เสม็ดแล้วนะเราลืมว่านัดกับเขาไว้เราก็ขอโทษเขา เห็นบอกว่าเขาดูแลเราดีมาก พูดง่ายๆนะครับ แทบจะแบบว่าป้อนข้าวเข้าปากตอนนอนแล้ว จริงๆ ครับกลับไปจะมีแตงโมแกะสลักหนึ่งลูก พูดดีกับคนทั้งประเทศแต่กับคนรักพูดดีด้วยไม่ได้ ผมว่าทุกคู่เป็นกับเพื่อนกับคนอื่น เรา friendly เราดีมาก แต่พอกลับถึงบ้านปิดประตูเมื่อไหร่เขากลายเป็นถังขยะของเราทันทีเหนื่อยเสร็จกลับมาที่ห้องเห็นอะไรขว้างหูขว้างตาหมด เลยอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจทำไมวางของแบบนี้ เคยมีถึงขั้นน็อกกลางกองถ่ายไหม ตอนทำข่าวก็มีครับอย่างไปสึนามิแล้วสึนามิก็มีคนเสียชีวิตเยอะแล้ว พอไปอยู่ได้สักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเจ็บน้องชายคืนหนึ่งเหงื่อแตกทั้งตัวเลยแล้วก็น้องน้อยเหมือนโดนสายไฟฟ้าช็อตโทรไปหาที่ไอทีวีบอกขอจองโรงพยาบาล admit เดี๋ยวจะนั่งเครื่องบิน C130 ไปพอไปถึงโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน้ำเหลืองตรงนี้อักเสบขั้นรุนแรงมาจากเรา เป็นแผลที่เท้าแล้ว เราเดินผ่านผู้ที่เสียชีวิตเลยได้รับเชื้อจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนเราก็ถามว่าแล้วแบบนี้ทำอย่างไรครับเขาก็บอกว่าคุณอนุวัตมาช้าเกินไป